ครับ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อวัคซีนไม่สามารถจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจและดันตลาดหุ้นขึ้นต่อได้นะครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับวันนี้พบกับรายการสรุปข่าวโดย ATFX ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ครับผม วันนี้ก็มีประเด็น 2 ประเด็นใหญ่มีประเด็นหลายๆประเด็นนะครับผมประเด็นใหญ่ๆที่ผมเห็นว่ามีนัยยะกับตลาดวันนี้นะครับมี 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเมื่อคืนนี้นะครับถ้าตามตารางปฏิทินเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีแถลงการณ์ของผู้ว่าการธนาคารใหญ่นะ BOE ของทางยุโรปแล้วก็ของทางสหราชอาณาจักรแล้วก็ของทางเฟดนะครับผม ทั้ง 3 ที่นะครับได้ออกมาให้ความเห็นในทิศทางใกล้เคียงกัน ว่าวัคซีนเนี่ย วัคซีนโควิดที่เราตื่นเต้นดีใจกันไปเมื่อตอนต้นสัปดาห์เนี่ยมันไม่ใช่ยาวิเศษนะที่จะสามารถมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ โอเคเขาไม่ได้พูดคำว่ายาวิเศษนะครับแต่สิ่งที่เขาพูดก็คือเจ้าตัววัคซีนเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ดีแหละที่คิดค้นขึ้นมาได้แต่ว่าการที่จะให้มันสามารถ effective จริงๆได้ผลจริงๆเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างประกอบกันด้วยซึ่งมันก็เป็นความเป็นจริงนะครับไม่ใช่ว่าวัคซีนวิจัยมาได้วันจันทร์ปุ๊บเฮ้ยวันอังคารเอาไปเผยแพร่เอาไปฉีดให้คนทั่วไปได้เลย กลไกการทำงานปกติมันไม่ได้รวดเร็วแบบนั้นนะครับมันจะมีช่วงเวลาให้ต้องรอ ทีนี้คอมเมนต์ของประธานทั้ง3ครับผมสรุปเป็นเสียงเดียวกันว่าท่ามกลางการระบาดของไวรัสระลอกที่2นะครับในยุโรปและสหรัฐนะครับผม ที่มีการล็อกดาวน์ไปแล้วนะทั้งทาง UK เองทั้งทางยูโรเองนะครับผม แม้ตัวเลขเศรษฐกิจจะดูดีขึ้น แต่หนทางในการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยยังอีกยาวไกลนะครับผมเพราะว่าไวรัสเนี่ยมันระบาดมาผลกระทบมันส่งผลมาแล้วนะอยู่กับเราประมาณ6-8 เดือนคือเกือบปีแล้วนะครับผมการที่จะให้ว่าวัคซีนออกมาปุ๊บ cancel ทุกอย่าง8เดือนที่ผ่านมาให้มันหายไปเลยเนี่ยในความเป็นจริงมันค่อนข้างเป็นไปไม่ได้นะครับส่งผลให้นักลงทุนหลายๆท่านครับมีการระมัดระวังตัวมากขึ้นมีการลดสถานะลงในกลุ่มตลาดหุ้นสหรัฐนะครับผมที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนทองคำเองก็ได้รับผลกระทบไปเหมือนกันแต่ทองคำเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยผลกระทบไม่ได้รุนแรงมากนะครับ ปัจจัยทางเทคนิคยังคงกดดันเขาอยู่นะครับผมประเด็นแรกเป็นประเด็นเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับ วัคซีนนะครับผม คือเรื่องวัคซีนเนี่ย โอเคมันสามารถควบคุมโรคระบาดได้จริงแต่สุดท้ายแล้วเราก็อาจจะต้องอาศัยมาตรการภาครัฐนะครับเช่นการล็อกดาวน์หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ช่วยบรรเทา ภาวะการตกงานหรือเศรษฐกิจที่เสียหายไปนะครับเช่น Stimulus Package นะครับผมที่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับต้องรอประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาสั่งดำเนินการนะครับ ทีนี้ประเด็นที่2อันนี้เป็นประเด็นรองนะครับเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเป็นความเห็นจาก อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวง Finance นะครับหรือการเงินนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าทางจีนมีกระทรวงชื่อนี้ไหมนะจริงๆนะแต่ว่านัยยะสำคัญจริงๆเนี่ย คือเขาให้ความเห็นไว้ 2-3 เรื่องครับเรื่องแรกก็คือแม้ว่าไบเดนจะชนะเป็นประธานาธิบดีได้จริงๆ คือทรัมป์ความพยายามของทรัมป์ทั้งหมดมันสูญเปล่านะครับท่านนักลงทุน การเจรจาหรือสถานการณ์ทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยก็ไม่ได้มีแนวโน้มที่จะ ผ่อนคลายลงนะครับเขาก็ยังคงที่จะมีรักษาระดับ trade war หรือภาษีทางการค้าไว้เหมือนเดิม อันนี้คือมุมมองของเจ้าหน้าที่กระทรวงจากทางจีนนะครับผมเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ด้วยนะก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการฟังเขานิดหนึ่งนะครับ ประเด็นเรื่องนี้อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการที่เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆ ที่จะตามมาหลังจากนี้นะครับท่านนักลงทุนครับมันคือการ มีนโยบายสำหรับสถาบันการเงินที่จะช่วยลดลำดับภาวะหนี้สินนะครับผมในตอนนี้นะครับผมเพื่อป้องกันการที่แบบว่าเศรษฐกิจฟื้นฟูมาแล้วนะแต่หนี้บานเลย ถ้าสมมุติว่าเรามีสถานการณ์ที่แบบมีหนี้ติดหลังมาเต็มเลยในช่วงฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับท่านนักลงทุนครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยแทนที่มันจะกลับมาได้เร็วเนี่ยมันจะกลับมาได้ช้าเพราะเงินที่เราหามาได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ต้องไปจ่ายหนี้เพิ่มขึ้นเหมือนกันตามผมทันนะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับและเขาให้ความเห็นไว้ครับว่าสิ่งที่จำเป็นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่นโยบายกระตุ้นทางการคลังนะครับผมแต่เป็นนโยบายกระตุ้นทางการเงินหรือการหาทางออกด้วยนโยบายทางการเงินนะครับผม อันนี้ก็เป็นมุมมองจากทาง เจ้าหน้าที่กระทรวง Finance นะครับของทางจีนนะครับผมก็ เป็นเหมือนข่าวที่ออกมาเบรกแหละอารมณ์ที่เรากำลังรุนแรงกับวัคซีนนะว่าวัคซีนมาแล้วเศรษฐกิจมันดีขึ้นแน่ๆเนี่ยกลายเป็นว่า ลองตั้งใจใจเย็นๆลงก่อนนักลงทุนมันยังมีสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการแก้ไขนะครับเอาละครับเดี๋ยวให้คุณมิ้วมาเล่าเสริมต่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับผม
ค่ะขอบคุณคุณจ๊อบนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวเสริมจากคุณจ๊อบนะคะ มิวอ่านมาจาก Bank of Thailand เนาะเขาแปลมาจาก Bloomberg นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวานก็มีประชุมนะคะ จากธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางยุโรป แล้วก็ฝั่ง เฟดของธนาคารกลางอเมริกานะคะ ก็พูดเหมือนกันค่ะว่าตัววัคซีนเนี่ยก็ยังไม่ใช่ ทางออกในการฟื้นฟูทางเศรษฐกิจซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่า มีความคืบหน้าในการพัฒนาวัคซีนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมี เรื่องความไม่แน่นอนเกี่ยวกับช่วงเวลาในการผลิตการแจกจ่ายแล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีนในกลุ่มคนแต่ละคนที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เสริมมาจากแพทย์ใหญ่จากทำเนียบขาวนะคะ ก็คือนายแพทย์ฟาวซีนะคะแอนโทนีฟาวซีทุกคนน่าจะจำชื่อได้เนาะเพราะว่าตั้งแต่ไวรัสโควิดมาก็อ่านข่าวคนนี้บ่อยมากนะคะ เขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีเรื่องวัคซีนเหมือนกันนะคะ ก็พูดคล้ายๆออกมาเบรกนะคะ ประชาชนทั่วไปว่าไม่ควรจะชะล่าใจหรือปล่อยให้การ์ดตกนะคะ เพราะว่าถึงวัคซีนมาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะแบบเฮ้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่จริงๆแล้วคือมันยังไม่ได้เอามาฉีดจริงเอามาใช้งานได้จริงนะคะ ก็เลยว่า ออกมาเตือนประชาชนนิดนึงนะคะจริงๆออกมาเบรกตลาดด้วยนะมิวว่าเพราะว่าตลาดนี่ก็รับข่าวดีกันเยอะนะคะทั้งที่ว่าเศรษฐกิจจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่นะคะก็มีข่าวทางผู้ติดเชื้อทางอเมริกาก็ยังเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณหนุ่มมาเล่าต่อละกันว่าทางสถานการณ์โควิดทางอเมริกาเนี่ยเป็นไงบ้างนะคะพอข่าววัคซีนมาปุ๊บเนี่ยประชาชนก็เลยเริ่มการ์ดตกเขาก็เลยออกมาเตือนว่าอย่ากาดตกกันนะคะ โอเคค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นข่าวต่อเป็นเกี่ยวกับทรัมป์นะคะแบนการลงทุนในบริษัทจีนที่เกี่ยวข้องกับทหารนะคะคือตอนนี้ทรัมป์เขาก็ออกมาประกาศนะคะบอกว่า ห้ามมิให้ผู้ประกอบการของสหรัฐเนี่ยลงทุนหรือว่ามีส่วนร่วม ในทางใดก็ตามกับบริษัทจีนซึ่งอาจมีความสัมพันธ์ทางทหารกับรัฐบาลปักกิ่งนะคะซึ่งบริษัทที่เขาพูดมาเนี่ยตอนนี้ระบุมาแล้วว่ามีประมาณ31บริษัทนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมีหัวเว่ยด้วยนะคะซึ่งหลักๆบริษัทก็จะเป็นพวกองค์กรและรัฐวิสาหกิจทางด้านอากาศยานของจีนต่อเรือเทคโนโลยีอะไรเงี้ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ทำก็ออกมาประกาศแล้วก็จะออกมาเป็นกฎหมายเนี่ยจะถูกบังคับใช้นะคะวันที่11มกราคมปีหน้านะก็คือว่าทรัมป์ออกมาพูดแล้วแต่ว่าจะบังคับใช้เนี่ย11มกราคมปีหน้าซึ่งถ้าสมมุติว่าไบเดนเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีจริงๆนะคะรับตำแหน่งวันที่20มกราคมนะคะก็คือทำเหมือนวางแถบไปให้ก่อนเลย <laughs> ให้เอาเรื่องนี้ไปจัดสรร ไปจัดการต่อนะคะ <laughs> รู้สึกเหมือนส่งไม้ต่อเรื่องของจีนค่ะถึงแม้ว่าอย่างที่คุณจ๊อบอ่านข่าวไปเมื่อกี้เนาะว่ารัฐมนตรีทางการ finance ใช่ไหมทางการเงินของจีนนะคะเขาออกมาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนผู้นำว่าถ้าโจไบเดนเนี่ยได้เป็นผู้นำจริงๆนะคะความตึงเครียดระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยก็น่าจะยังไม่ลดลงนะคะเพราะว่าทำเขาส่งไม้ต่อไปให้เรียบร้อย ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อที่ ข่าวตามปฏิทินเศรษฐกิจนะคะเมื่อวานค่ะก็มีประกาศ GDP จากฝั่งอังกฤษนะคะซึ่งตัวเลขเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์นะคะทั้งไตรมาสรายไตรมาสต่อเดือน GDP มวลรวมต่างๆนะคะผลผลิตอุตสาหกรรมก็ด้วยนะคะก็เลยส่งผลให้ อันนี้พูดภาพรวมเนาะว่าส่งผลให้ สกุลเงินปอนด์นะคะเมื่อวานก็มีการปรับตัวลงเนาะแล้วก็ ฝั่ง อเมริกานะคะก็จะมีดัชนีผู้บริโภคพื้นฐานนะคะหรือว่า CPI เนี่ยก็ออกมาที่ 0.0% นะคะก็น้อยกว่าที่คาดการณ์นะคะ แล้วก็ สินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะคะอันนี้คือสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนี่ยออกมาที่ 4.278 คือมันเยอะกว่าที่คาดการไว้มากเลยค่ะคิดว่าสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนี่ยน่าจะ มีปริมาณ สูงขึ้นนะคะเนื่องจากการใช้น้ำมันเนี่ยน่าจะลดลงสำหรับเรื่องการวิเคราะห์กราฟเดี๋ยวให้คุณหนุ่มเล่าต่อแล้วกันเนาะแต่สำหรับปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมี ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ค่ะก็จะมีประกาศ PPP นะคะเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะเดือนต่อเดือนของฝั่งอเมริกานะคะแล้วก็ คำกล่าวของสมาชิกนโยบายการเงิน อันนี้เป็นแค่ member เนาะไม่ใช่ประธานก็อาจจะไม่ให้ความสำคัญนะคะ แต่ว่าอันที่ให้ความสำคัญนะมิวคาดว่าความคาดหวังของผู้บริโภครัฐมิชิแกนกับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภครัฐมิชิแกนเนี่ยตัวนี้ควรให้ความสำคัญนะ ปกติเนี่ยหลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญกับข่าวนี้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือน จะลดความสำคัญลงไปนะคะ แล้วก็จะมีอีกตอน5 ทุ่มนะคะคำกล่าวของไบลี่ คนนี้เป็นแอนดรูไบลี่นะคะเป็น ผู้ว่าการธนาคารกลางของอังกฤษนะคะ อันนี้ก็ต้อง ฟังเขาด้วยนะคะว่าทางอังกฤษเนี่ยจะมีแถลงการเกี่ยวกับความคืบหน้าของ Brexit หรือว่าจะทำ QE หรือพูดกับแนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตยังไงนะคะสำหรับข่าวอื่นๆต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ครับขอบคุณคุณมิ้วนะครับ ก็ข่าวของผมก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ข่าวนะครับเอามาเป็นน้ำจิ้มละกันนะครับต่อจากคุณมิ้วกับคุณจ๊อบนะครับของผมเนี่ยเป็น <coughs> ข่าวเล็กๆนะครับบอกว่านิวยอร์กนะครับเตรียมตัวที่จะ ปิดโรงเรียนนะครับไม่ได้ปิดเมืองนะปิดโรงเรียนเฉยๆนะครับ เพราะว่าอัตราการติดเชื้อนะครับ พุ่งสูงขึ้นถึง 3% นะครับ 3% ในที่นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น 3% ของประชากรนิวยอร์กนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะใกล้ใกล้กับ 3% นะครับ 3% นี่ น่าจะเป็น อัตราการตรวจแล้วพบติดเชื้อนะไม่ใช่ประชากรนะถ้าประชากรนี่น่าจะตก น่าตกใจอยู่นะครับอันนี้เป็นคือตรวจ100คนนะครับเจออยู่3คนนั่นเองนะครับนี่คือ นิวยอร์กก็เตรียมที่จะปิดโรงเรียนแล้วแล้วก็ให้เป็น Learn from home แทนนะครับ อีกอันนึงนะครับเป็น นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะครับคุณโยชิฮิเดะ สุกะนะครับก็ออกมาพูดว่าตอนนี้เนี่ยเรายัง ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะ ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะ เปิดการล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนสิ้นปีเนี่ยญี่ปุ่นก็เตรียมที่จะเปิดนะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มเข้าไปในประเทศแล้วเพราะว่า ตอนฤดูร้อนปีหน้านะครับก็จะมีโอลิมปิกเกิดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ <coughs> The Nation นะครับได้เป็นสำนักข่าวนะครับบอกว่ามีเคส confirm รายวันแล้วนะครับกว่า 1,600 รายนะครับในญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็น all time high อีกแล้วนะครับตั้งแต่เกิดโคโรนาไวรัสขึ้นมาก็คือตั้งแต่เดือนมีนาของปีนี้มานะครับ เมื่อวานนะครับเป็นวันที่ตรวจแล้วเจอคนติดโคโรนาไวรัสสูงสุดนะครับเป็นในรายวันนะฮะมี คนติดสูงสุดนะครับกว่า 1,600 รายนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับฝั่งโคโรนาไวรัสนะครับ ต่อมาแถมนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ Deribit นะครับ ก็ ตรงนี้เป็น สัญญา Bitcoin Future นะครับ หมดวันที่ 25 เดือนธันวาคมนะครับ Bitcoin นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นไปนะครับ สูงถึง 16,000 เหรียญแล้วนะครับ จากต้นเดือน นะครับ จากต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับยังอยู่ที่ 1,300 อยู่เลยนะครับเนี่ยครับวันที่ 4 ยังอยู่ที่ 13,000 เหรียญนะครับ พอมาวันนี้นะครับ ผ่านไปแค่ราวๆ9 วันนะครับ มูลค่าของ Bitcoin นะครับ เพิ่มขึ้นไปอีก 3,000 เหรียญหรือว่าประมาณ100,000นะครับ ใครมีเงินซื้อนะครับ ถ้าเกิดซื้อช่วงนั้นนะ แล้วก็ถือรอไว้นะครับ ก็จะกำไร 100,000 บาททันทีนะครับผม ต่อ1 Bitcoin ที่คุณซื้อนะครับ แล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะกลับตัวลงไปเลยนะครับ Bitcoin เนี่ยถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นทองดิจิตอลนะครับ เป็นทองของฝั่งดิจิตอลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีคนเข้าไปซื้อเก็งกำไรทำกำไรกันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยใครที่อยู่สายคริปโตเคอเรนซีนะครับ ให้ระวังราคาบิตคอยน์ไว้ให้ดีนะครับ อาจจะพุ่งขึ้นไปอีกก็ได้นะครับผม อันนี้เป็นข่าวที่คุณเจ้ากับคุณมิ้วน่าจะเล่าไปแล้วนะครับ ว่าธนาคารกลางผู้ว่าธนาคารกลางทั้งหลายทั้งแหล่เอามาบอกเลยครับว่าวัคซีนไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ ที่จะมาแก้ <coughs> ปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับ มาที่ <coughs> การวิเคราะห์ข่าวนะครับการวิเคราะห์กราฟนะครับ เมื่อวานนะครับมีประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบออกมา ซึ่งสต็อกน้ำมันดิบออกมาเยอะกว่าที่คาดการณ์นะครับ นี่ดูจาก calendar ได้นะครับ ออกมาถึง 4.3 ล้านบาร์เรลนะครับ จากที่คาดการไว้ว่าน่าจะหายไปเพิ่มอีก 2 ล้านนะครับ ทำให้ราคาน้ำมันนะครับ ทั้งฝั่งเบรนท์แล้วก็ WTI นะครับ มันจะตกอยู่ในช่วง <coughs> ค่ำๆนะครับ ค่ำๆก็คือประมาณ 5 ทุ่มบ้านเรานะ พอประกาศออกมาปั๊บ ราคาน้ำมันก็ร่วงลงมาเลย ร่วงลงมาจาก 42.2 จนตอนนี้นะครับ 40.5 ครับ ก็ร่วงลงมา 2.3 เหรียญ ฮะ หรือ เนื้อไม่ใช่ 2.3 เหรียญครับ ประมาณ 1.7 เหรียญนะครับ โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่ส่งผลเสียส่งผลร้ายกับราคาน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ดีกว่าครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ วันนี้ผมมาแบบแบงค์ๆเลยก็คือ ไม่ได้วิเคราะห์ตัวไหนมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีตัวช่วยนะครับจาก ATFX แล้วนะครับ เมื่อวานเรามี Trading Central นะครับในการช่วยวิเคราะห์ใช่ไหมครับ วันนี้ผมเสนออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Auto Chartist นะครับ Auto Chartist เนี่ย จะ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้หา pattern ให้เราได้ด้วยนะครับ หา pattern จะมี 3 แบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือ chart pattern นะครับ Fibonacci pattern แล้วก็ key level นั่นเองนะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดทุกคน ถ้าเกิดผมอัดเสียงอยู่นะครับ น่าจะมีเสียงเป็นเสียงเตือนจาก Auto Chartist นะครับ ว่าตอนเนี้ย เจอนะครับ เจอ pattern ใหม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ว่าให้หาทั้ง time frame 15 นาที 30 นะครับ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับ ในเป็น ตรงนี้เป็น forex minor นะครับ all intraday นะครับ ก็คือเทรดจบภายในวันนะครับ แล้วก็เป็นเฉพาะตัว minor เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่เจอ ตอนนี้ที่เจอก็จะมีปอนด์เทียบกับนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น three point extension นะครับ ใครอยากรู้ว่า three point extension คืออะไรก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับก็คือเขาเห็น pattern 3มาแล้วเป็น ABC นะครับเขาก็จะมี target ให้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขามองว่าน่าจะเป็นทางลงนะครับ length คือ 50 candle นะครับ ก็คือจาก A ถึง C เนี่ยก็คือ ใช้แท่งเทียน 50 แท่งด้วยกันในการเกิด pattern นี้ขึ้นมานะครับ GN นะครับ แล้วก็ มี TP นะครับ TP 1 2 3โห TP เยอะมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราน่าจะ TP กันที่161.8 นะครับ ถ้ามันลงขนาดนี้จริงนะ ก็จะอยู่ที่ราคา 1.9022 นะครับ ถ้าเกิดใคร short ตอนนี้นะครับ ใคร short ตอนนี้ก็คือ เปิด TP ไล่มาเลยครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ค่อยๆ ขยายออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู major กันก่อนนะครับ major มีตัวอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตอนนี้มียูโรเทียบดอลลาร์ครับ ยูโรเทียบดอลลาร์เป็น triangle นะครับ แล้วก็ราคาน่าจะเบรกลงไปได้นะครับ ตอนนี้ range ที่เจอนะครับ triangle เนี่ย triangle นี้มีระยะเวลาการฟอร์มตัวคือ 20 แท่งก็คือ 20 ชั่วโมงนะครับ เกือบเกือบ 1 วันเนาะ แล้วก็ ตอนนี้กำลังราคากำลังเบรกนะครับ ราคากำลังเบรกลงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดงหรือสีเขียวแบบนี้นะครับ แปลว่าตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่ไกลมาก แต่ถ้าเกิดเป็นสีเทาๆแบบนี้คือมี 2 แบบคือ ยังอยู่ในรูปแบบยังไม่เกิดการ break out หรือว่ายังไม่เกิดการเคลื่อนตัวของราคากับราคามันจบไปแล้วนะครับ เนี่ยเราจะสังเกตดูได้จากคอลัมน์ ฝั่งขวาสุดนะครับ ที่เขียนว่า age นะครับ เนี่ยตอนนี้ยูโรเทียบดอลลาร์ age เป็น0ใช่ไหมครับ0 candle ก็คือยังไม่มีกำลังเกิดเลยนะครับกำลังเกิดตอนนี้เลยยังเวลายังไม่ล่วงเลยผ่านไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น UCAD นะครับ จะสังเกตว่า age ของมันคือ 2 candle แปลว่าเนี่ยมันผ่านมา 8 ชั่วโมงแล้วหลังจากที่เขาเจอ pattern นี้แล้วราคามันเกิดการเบรกขึ้นนะครับ เนี่ย แต่ว่า Auto Chartist เนี่ยมันไม่ได้จบอยู่ว่ามันไม่ได้หาแค่ว่าราคาจะ break pattern นะครับ ราคาวิ่งอยู่ใน pattern มันก็หาให้นะครับ ซึ่งมันจะขึ้น ซึ่งตัว indicator ตรงนี้ครับ ที่วัดการ breakout เนี่ยจะลดลงมาเหลือแค่ 1 หรือ 0 เลยนะครับเนี่ยครับ ก็แปลว่าราคาน่าจะยังวิ่งอยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าสมมุตินะ ถ้าเกิดหากว่า UCAD นะครับ UCAD ยังอยู่ในกรอบอยู่ ตรงนี้ราคา breakout ก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นราคาอยู่ในกรอบนี้เราก็สามารถ short ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันจะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณ เทรดสั้นหรือเทรดยาวนะครับ ถ้าเกิดเทรดสั้นๆ ก็อาจจะใช้ time frame เล็กนะครับ อย่าง 1 ชั่วโมง 30 นาที 15 นาทีนะครับ เนี่ยอย่างตัวที่น่าสนใจตอนนี้ก็จะเป็น EU นะครับเนี่ยสามารถ short ได้นะครับ แล้วก็มี GN นะครับ short ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออกตาม Fibonacci level นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะเทรดอะไรนะครับ สามารถล็อกอินเข้าไปใน Client Portal ของ ATFX นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปดูได้นะครับในโปรแกรม Auto Chartist นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ ในวันนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ